น้องแอปด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ ท่านนี้ค่ะอยู่ที่อำเภอบรบือนะคะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ผู้โชคดีได้แก่คุณอัจฉรา ทักษิณค่ะ คุณอัจฉรา ทักษิณค่ะ
คนนี้เขาจะเป็นของน้ำอยู่
แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะคุณอัจฉราใช่ไหมคะ คุณอัจฉราคะเคยมาใช้บริการที่บ้านชายนันท์ไหมคะ ค่ะพอดีว่าหนูจะโทรแจ้งค่ะหนูโทรจากบ้านชายนันท์นะคะ คุณอัจฉราเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงค่ะ ไปเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ มาซื้อสินค้าอะไรคะเมื่อวาน โคมไฟใช่ไหมคะ ยินดีด้วยมากๆค่ะ มาติดต่อรับรางวัลได้ที่ร้านเลยนะคะ และในตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่อัจฉรา ทักษิณค่ะ คุณแม่เป็นผู้โชคดีนะคะ ที่ได้ทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงในวันนี้นั่นเองค่ะ เราแจกกันมาค่ะ คุณแม่วันนี้วันที่ 7 แล้วอยากให้คุณแม่บอกถึงความรู้สึกว่าคุณแม่ทำไมถึงได้ทอง ในวันนี้คุณแม่มีการมาใช้บริการบ่อยแค่ไหนคะ
บ่อยเลยค่ะทำซิงค์บ้านไงมาซื้อพวกคิ้วไม้อัด
ค่ะคุณแม่เก็บมาใกล้ๆหนูเลย ค่ะ อืมค่ะ
กระเบื้องแผ่นใหญ่
ค่ะ
แล้วก็มาซื้อโคมไฟเมื่อวาน
ค่ะ ซื้อสินค้าหมดไปเท่าไหร่
ไฟโซลาร์เซลล์
อ๋อ ไฟโซลาร์เซลล์
เป็นหมื่นนั่นแหละ
ค่ะ ได้คูปองกี่ใบคะคุณแม่
ตอนแรกๆเดือนที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เดือนกุมภาใช่ไหม พี่ก็ได้ตั้งหลายใบ
ค่ะ
ก็หยอดไปมาซื้อเรื่อยๆไง
ค่ะ อ๋อ มาซื้อเรื่อยๆ
แต่ไม่ได้
แล้วก็หยอดหยอดหยอดไว้เรื่อยๆ
ก็หยอดไปเรื่อยๆเมื่อวานหยอด4 ใบ
เท่าไหร่นะคะ
4
4 ใบเท่านั้น
2,200 2,400
โอ้โห แค่ยอด 2,400 บาทค่ะ คุณลูกค้า แต่ว่าคุณแม่เนี่ยได้เป็นผู้โชคดี มีการหยอดคูปองไปเพียงแค่ 4 ใบเท่านั้นค่ะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ เป็นทองคำครึ่งสลึงไปแล้ว อยากให้คุณแม่ค่ะ บอกว่าที่เนี่ยมีการบริการยังไงบ้าง แล้วก็มีสินค้าราคายังไงที่โดนใจคุณแม่บ้างค่ะ
ก็มีแต่สิ่งดีๆของดีๆจะมาเอา ที่นี่ตลอดแหละ
ค่ะ
แต่เงินยังไม่พอไงทำทีละอย่างละอย่างไป
ค่ะ
ลูกค้าก็บริการดี
ก็คือพนักงานบริการลูกค้าดีมาก
รู้จัก แล้วก็เยอะด้วย
ค่ะ บรรยากาศดีไหมคะที่นี่
บรรยากาศดี
ค่ะ ราคาสินค้าเป็นไงบ้างคะคุณแม่
ก็โอเคอยู่ไม่แพง
ค่ะ ในเรื่องของการบริการคือครบครันเลย
ครบครัน
ใกล้บ้านด้วย บริการดีด้วยค่ะคุณลูกค้านะคะ
ด้วย
อยากให้คุณแม่ค่ะบอกถึงคุณลูกค้าหน่อยค่ะว่า จะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็อยากให้เชิญชวนคุณลูกค้าเข้ามาที่ร้านของเราค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำบัตรไง
ค่ะ
พอดีน้องเขาทำให้
ค่ะ
เรามาซื้อกระเบื้อง พี่รีบพี่รีบพี่บอกเขาก็ทำให้แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆพอมาถึงวันนี้ก็ดีใจน้องก็โทรไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจ เต้นใหญ่เลยไปถึงบ้านยังไม่ถึงชั่วโมงไปหาหมอมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ นะคะยินดีกับคุณแม่อัจฉรา
ใช่
ทักษิณด้วยค่ะ ผู้โชคดีค่ะที่ได้รางวัลเป็นทองคำน้ำหนักครึ่งสลึงท่านที่ 7 นั่นเอง ขอบคุณค่ะ
บ้านชายนัน จับจริงแจกจริงได้จริงค่ะ